นี่คือหูฟัง Earbud ที่มี เอ เอ็น ซี รุ่นท็อปเรือธงที่ดีที่สุดในราคาแบบพันต้นๆจากแบรนด์ iSuper บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหาหูฟังคุณภาพเสียงดีปรับแต่งผ่านแอปได้รองรับ LDAC ด้วย ให้คุณภาพเสียงระดับ Hi-Res Audio สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์พร้อมกันได้ สอง อุปกรณ์ต้องห้ามพลาด iSuper Sound Pro Air ตัวนี้บอกเลยว่าเด็ดมาก
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับกรรมกรไอทีรีวิวนะครับ
Nice.
วันนี้นะครับผมก็อยู่กับหูฟังจากแบรนด์ iSuper อีกแล้วนะครับ โดยตัวนี้นะครับก็คือ Sound Pro Air นะครับ หูฟังตัวใหม่จากแบรนด์ iSuper เท่าที่ผมได้ดูสเปคและข้อมูลแบบคร่าวๆนะครับ ตัวนี้จะมาในรูปแบบของ Earbud นะครับที่มาพร้อม เอ เอ็น ซี ตัดเสียงรบกวนนะครับ ซึ่งจะเป็นแบบเดียวกับ AirPods สี่ เอ เอ็น ซี นะครับโดยตัวนี้นะครับจะมาพร้อมคุณภาพเสียงระดับ Hi-Res นะครับในราคาที่ประหยัดกว่าถึง ห้า เท่า ส่วนสเปคและฟังก์ชันอื่นๆนะครับจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะไปแกะกล่องรีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ เรามาดูที่ภายนอกของตัวกล่องกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ
ในส่วนของด้านหน้าของตัวกล่องนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะว่าตัวนี้เป็นสินค้าจากทางแบรนด์ iSuper นะครับ มีชื่อรุ่นว่า Sound Pro Air นะครับ เป็น True Wireless Smart Earbud นะครับ ส่วนตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นดีไซน์ของตัวหูฟังเลยนะครับเห็นไหมจะเป็นก้านๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นกล่องแบบนี้ ไว้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับมี Driver Dynamic ขนาด สิบสามมิลลิเมตรนะครับ เดี๋ยวเสียงจะเป็นยังไงไว้เราลองฟังกันดูนะครับ มี เอ เอ็น ซี สำหรับตัดเสียงรบกวนนะครับ จะตัดได้ดีขนาดไหนไว้เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ ในส่วนของคุณภาพเสียงนะครับ ตัวนี้เป็นระดับ Hi-Res เลยนะครับ แล้วก็ตัว Bluetooth Codec เนี่ยจะเป็น LDAC นะครับ ในส่วนของตัวไมค์นะครับ ตัวนี้มีไมโครโฟนมาให้ถึง หก ตัวนะครับ ที่สำคัญจะมี เอ ไอ ช่วยตัดเสียงรบกวนด้วยนะครับ ว่าเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ มี game mode นะครับ แล้วการ delay นะอันนี้ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ standby สี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ในส่วนของด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นโลโก้ของทางแบรนด์ iSuper นะครับ ด้านบนก็ไม่มีอะไรนะครับ ต่อมาในทางฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็น คิว อาร์ Code สำหรับดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชัน iSuper Play นะครับ โดยตัวนี้เราสามารถตั้งค่าต่างๆของตัวหูฟังได้เลยนะครับ ที่สำคัญสามารถใช้งานได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ด้วยนะครับ สุดท้ายครับในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดของตัวหูฟัง Sound Pro Air นะครับ Bluetooth เวอร์ชันนะครับ เป็น Bluetooth ห้าจุดสาม นะครับ แล้วก็ระยะการเชื่อมต่อนะครับ สิบ เมตร แล้วก็เวลาในการใช้ได้เต็ม หนึ่ง ครั้งนะครับ สอง ชั่วโมงนะครับ เวลา Standby นะครับ สี่สิบ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เวลาในการฟังเพลงเนี่ย ห้า ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Input Parameter นะครับ ในส่วนของ Bluetooth Codec นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ เป็น LDAC แล้วก็ เอส บี ซี เอ ซี ซี นะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวแอป iSuper Play นะครับ ผมแนะนำว่าก่อนที่เราจะเปิดใช้งานหูฟังเนี่ย ให้ดาวน์โหลดตัวนี้มาก่อนเลยนะครับ ก็แค่นี้นะครับสำหรับสเปคภายนอกของตัวหูฟังนะครับ เรามาดูภายในกันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง เราก็มาเปิดตัวกล่องกันเลยแล้วกันนะครับ อันนี้จะสังเกตนะครับว่าด้านหลังเนี่ยเขาจะมีสติกเกอร์ตรงนี้มาด้วยนะครับ สองจุดนะ อันนี้ผมก็แกะได้เลยนะครับ ด้านในนะครับ เห็นไหมภายในตัวกล่องนะครับ ก็จะมีตัวคู่มือนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัว Quick Start Guide นะครับ ก็จะมีทั้งวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับ วิธีการเชื่อมต่อหลายอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อสองอุปกรณ์ได้พร้อมกันนะครับ แล้วก็ขั้นตอนในการรีเซ็ตคืนค่าโรงงานนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นวิธีการเชื่อมต่อตัวแอปพลิเคชันนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของตัวคู่มือนะครับ อันนี้
อันนี้คือตัวคู่มือนะครับ ก็บอกค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ
Wow.
มีภาษาไทยด้วยนะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษนะครับ ตัวนี้มีภาษาไทยบอกด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งวิธีการเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ภาพรวมของตัวหูฟังนะครับ ก็จะบอกตำแหน่งต่างๆนะ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ บอกค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นใบเอกสารการรับประกันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เก็บไว้นะครับ ต่อมานะครับ ก่อนที่เราจะไปดูที่ตัวหูฟังตัวนี้นะครับ มาดูในกล่องนี้ก่อนนะ ก็จะเป็นสายชาร์จ ยู เอส บี นะครับ เป็นเส้นสีแดงแบบนี้เลยนะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของทาง iSuper นะครับ เท่าที่ผมเคยแกะมาหลายๆรุ่นนะครับ ก็จะเป็นสายเส้นสีแดงแบบนี้เลยนะครับ ยู เอส บี เอ นะครับ ยู เอส บี ซี นะครับ สายสั้นๆแค่นี้นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของตัวหูฟังนะครับ เป็นตัวกล่องเล็กๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีการสกรีนโลโก้ iSuper อยู่นะครับ ตัวไฟ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ตัวพอร์ต ยู เอส บี ซี นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่มนะครับผิวจะเป็นแบบลื่นๆนะครับ อันนี้มันให้ feel แบบ metallic มากนะครับ เห็นไหมมันไม่ได้เป็นสีแบบสีเดียวนะครับ มันจะมีความเงาเงาวาวๆนะ แต่มันไม่ได้มันนะครับ ลองดูนะ ผมว่าผิวค่อนข้างดูดีเลยนะครับ ลองดูด้านในกันนะ นี่เป็นไง ดูดีมากๆเลยนะครับ จะสังเกตนะครับว่าตัวนี้ผมยังไม่ได้แกะตัวพลาสติกออกมาเลยนะครับ มาดูที่ตัวหูฟังกันนะครับเห็นไหมตัวนี้เขาจะมีเหมือนกับเป็นรอยนิ้วมืออยู่นะครับ ก็เท่ากับว่าตัวนี้เวลาเราจะ touch control ต่างๆเนี่ยต้อง touch ที่ตัวก้านนะครับ แตะที่ตัวก้านนะครับ น้ำหนักดีมากๆเลยนะครับ เท่าที่ผมดูเนี่ยตัวดีไซน์ของเขาเนี่ยดีไซน์มาค่อนข้างดีเลยนะครับ ดูหรูดูแพงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสวมใส่กันดูนะครับ เพราะตัวนี้ไม่มีจุกยางนะครับ มาลองดูว่ามันตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ดีแค่ไหนนะครับ เพราะหลายๆรุ่นเนี่ยมักจะมีปัญหานะครับ เวลาเราใส่หูฟังแบบ earbud เนี่ยแล้วมันไม่มีจุกยางนะครับ เสียงภายนอกเนี่ยจะมีเล็ดลอดเข้ามานะ แต่เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมแกะแล้วเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดูนะครับ อันนี้ก็แกะเรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงบ้างเห็นไหมผิวจะเป็นแบบผิวด้านๆนะครับ ตรงนี้ ผิวสัมผัสดีมากๆเลยนะครับ ผมค่อนข้างชอบเลยนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ย ตรงที่ก้านเนี่ยที่ผมบอกว่ามันเป็นแบบ touch control นะครับ จะเป็นแบบเงาเงาวาวๆนะ ดูดีมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเชื่อมต่อกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับ จริงๆก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยผมแนะนำว่าให้ดาวน์โหลดตัวแอป iSuper Play มาก่อนนะครับ เห็นไหมผมก็มีไว้ติดเครื่องอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมไม่ต้องโหลดใหม่นะ เพราะผมใช้งานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดบลูทูธนะครับ อันนี้ผมก็เปิดไว้แล้วนะครับ ต่อมานะครับก็เข้าไปที่แอปนะครับ เปิดตัวหูฟังนะครับ เห็นไหมมันก็มีให้เลือกแบบนี้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปเลือกในส่วนของบลูทูธนะครับ อันนี้เราก็กด connect ได้เลยนะครับ กดจับคู่นะครับ อ่าเห็นไหมอันนี้ก็ connect เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะโชว์ตัวแบตเตอรี่นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่นะครับ กด more setting นะครับ อ่าเห็นไหมมันก็จะแสดงแบบนี้เลยนะครับ เป็นหูฟังซ้ายขวานะครับ
ในส่วนของเมนู Sound นะครับก็จะมีโหมด Sound Effect นะครับหรือ อี คิว Mode นั่นเองนะครับหลักๆก็จะมีให้เลือกใช้งานอยู่ เจ็ด โหมดนะ อันนี้นะครับไม่นับ Custom เราสามารถปรับได้เองเลยนะครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะให้ลองนะครับก็คือ Adaptive Sound Effect นะครับต้องบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยผมลองแล้วนะขับเสียงออกมาได้ดียิ่งขึ้นนะครับได้รายละเอียดเสียงครบกว่าเดิม ก็เพราะว่าตัวนี้นะครับเขาจะใช้ technology เอ ไอ ที่จะเข้ามาช่วยปรับจูนเสียงแบบอัตโนมัติทำให้เสียงที่เราได้ยินเนี่ยคมชัดฟังสนุกยิ่งขึ้นนะครับต่อมาในส่วนของ Noise Cancellation Mode นะครับจะมีให้เลือก สอง โหมดก็คือ Adaptive แล้วก็ Normal เราสามารถเลือกได้เองตามใจชอบเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับยังสามารถปรับ balance เสียงซ้ายขวาได้อีกด้วยนะครับก็คือว่าหากเราจะให้หูฟังข้างซ้ายหรือข้างขวาเนี่ยมีความดังมากขึ้นนะครับเราก็ปรับได้เองเลยนะครับต่อมานะครับในส่วนของ Setting นะครับส่วนแรกนะครับก็คือฟังก์ชันการแตะหลักๆเนี่ยเราสามารถแตะได้ สาม รูปแบบนะครับก็คือ หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง แล้วก็ สาม ครั้ง โดยเราสามารถตั้งได้ว่า หนึ่ง ครั้งเราจะให้ทำอะไรนะครับสอง ครั้งจะให้ทำอะไรแล้วก็ สาม ครั้ง หากรวมทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยเท่ากับว่าตัวนี้สามารถตั้งคำสั่งได้ถึง หก คำสั่งเลยนะครับส่วน Timing Power Off นะครับก็สามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้นะครับหรือว่าหากเราต้องการตั้งเวลาเองนะครับอยากใส่เวลาเองก็สามารถใส่เวลาได้เองเลยนะครับแล้วก็ Anti Wind Noise นะครับหรือการตัดเสียงลมนะครับอันนี้สามารถเปิดปิดได้เช่นกันนะครับต่อมาในส่วนของ แอล แด ซี ก็อย่างที่บอกเลยนะครับว่าตัวนี้รองรับ แอล แด ซี ด้วย แล้วก็ในส่วนของ Dual Device Connect นะครับอันนี้เดี๋ยวจะลองให้ดูด้วย ก็คือว่าเราสามารถเชื่อมต่อตัวหูฟังเนี่ยเข้ากับ สอง อุปกรณ์ได้พร้อมกันนะครับและตัวนี้มี game mode นะครับแนะนำว่าหากเล่นเกมเนี่ยให้เปิด game mode เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ Sleep Mode นะครับหากใครที่ชอบใส่นอนเนี่ยอันนี้ผมแนะนำให้เปิดเลยนะครับโดยเฉพาะใครที่ใส่นอนฟังเพลงนะครับแล้วมีปัญหาเวลามือเผลอไปโดนเพลงหยุดหรือว่าเล่นเพลงถัดไปไปเองนะครับหากเราเปิดอันนี้เนี่ยจะโดนเท่าไหร่ก็ไม่หยุดนะครับตัวเฟิร์มแวร์นะครับสามารถอัปเดตได้นะครับสามารถอัปเดตได้เองเลยนะครับสุดท้าย More Setting นะครับหากเราจะรีเซ็ตนะครับก็สามารถเข้ามากดตรงนี้ได้เลยนะครับมี Reset to Default และก็ Reset to Factory นะครับหรือการตั้งค่าจากโรงงานนั่นเองนะครับสำหรับการใช้งานผ่านตัวแอป iSuper Play ก็แค่นี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองใส่ใช้งานกันดูนะครับ
โอเคครับ เรามาลองสวมใส่ตัวหูฟังกันนะครับ ก็เปิดออกมานะ ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่เห็นไหมหากเราเชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟนไว้แล้วเนี่ย แค่เปิดออกมาแล้วก็ใส่เนี่ย มันก็เชื่อมต่อเองอัตโนมัติเลยนะครับ เชื่อมต่อไวมากๆเลยนะครับ อันนี้ นี่ดูดีเลยนะครับ อันนี้ด้านขวานะครับ อันนี้ด้านซ้ายนะครับ ค่อนข้างเบาเลยนะ ไม่ได้รู้สึกว่าใส่แล้วมันอึดอัดนะครับสำหรับบางคนที่ไม่ได้ชอบหูฟังที่มันมีจุกยางด้านในเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ เพราะว่าใส่ได้พอดีเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะอึดอัดในรูหูนะครับ ลองสะบัดหัวดูนะครับ ก็ยังไม่หลุดนะเห็นไหม มันอาจจะแค่ขยับหลวมๆนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้หลุดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าหากใส่ในชีวิตประจำวันเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ตัว balance ของตัวหูฟังเนี่ยดี แล้วก็หากผมเปิดเป็นโหมด Adaptive นะครับ ลองดูนะ อันนี้ผมก็เปิดเป็น Adaptive แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของเสียงรอบข้างเนี่ยผมคิดว่าผมยังได้ยินอยู่นะ มันตัดไปแค่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันไม่ได้ตัดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมคิดว่าถ้าหูฟังมันตัดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะต้องเป็นหูฟังที่เป็นแบบครอบหูหรือไม่ก็มีจุกยางนะครับ แล้วยิ่งถ้าหากแบบตัดแบบสนิทมากๆเนี่ย เราจะรู้สึกหูอื้อหรือว่ารู้สึกแบบวิ้งวิ้งในหูนะ มันจะเงียบแบบมากๆนะครับ แบบเนี้ยผมคิดว่ากำลังดีเลยนะครับ ทีนี้นะครับก่อนที่เราจะไปฟังเพลงนะครับผมจะมีอีกหนึ่งโหมดหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ก็คือ Multi Point Connect ก็คือเป็นการเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์ สอง อุปกรณ์นะครับ โดยอุปกรณ์แรกเนี่ยผมเชื่อมต่อกับตัวสมาร์ทโฟนไปแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อกับตัว Notebook ของผมด้วยนะครับ วิธีการก็คือว่าเราจะต้องปิดบลูทูธในส่วนของอุปกรณ์ตัวแรกก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้อันนี้ผมปิดไปก่อนนะครับ ทีนี้นะครับผมก็มาเชื่อมต่อในส่วนของ Notebook นะครับ ผมก็เชื่อมต่อเลยนะครับ หาบลูทูธอุปกรณ์ที่ชื่อว่า iSuper Sound Pro Air นะครับ อ่าทีนี้ผมก็เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีเสียง connected อยู่ในหูฟังนะครับ พอเราเชื่อมต่อกับตัว Notebook เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็กลับมาเปิดในส่วนของตัวสมาร์ทโฟนอีกครั้งนะครับ อ่าอันนี้ก็ connect เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เท่ากับว่าผมเชื่อมต่อสองอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยตัวแรกก็คือตัวสมาร์ทโฟนนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว Notebook นะครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของการสลับอุปกรณ์นะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็คือว่าเราต้องหยุดในอุปกรณ์หนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็มาเปิดอีกอุปกรณ์หนึ่งนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะมีการ delay นะครับทำแบบนี้นะครับ อ่า อันนี้ผมเล่นในส่วนของสมาร์ทโฟนนะครับ อ่ะ อันนี้ผมก็ได้ยินปกตินะครับ ได้ยินฟังเพลงปกติเลย ทีนี้เนี่ยเวลาผมจะสลับไปในส่วนของ Notebook นะครับ ผมก็กด pause นะครับ แล้วก็เล่นใน Notebook นะครับ
Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me?
พอเวลาเราอยากจะเล่นในส่วนของสมาร์ทโฟนนะครับ เราก็กด pause นะครับ แล้วก็มากดตรงนี้ มันก็จะมีหน่วงเวลาในการสลับอุปกรณ์อยู่นิดนึงนะครับ ทีนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาลองฟังเพลงกันดูนะครับ โดยผมเนี่ยจะสลับโหมด อี คิว ไปเรื่อยๆนะครับ
Oh, if you want me, pull me in real slowly, whisper that you want. Take me up higher. And let the love in.
Man undercover, but you tore me up.
สภาวะธรรมทั้งปวง ไม่ควรถือมั่น
ฉันมีงานมีการทำอยาก
คุณไม่ใช่สมาชิกในครอบครัวนี้ด้วยซ้ำคุณไม่เหมือนกับคนในบ้านเลย
ในส่วนของเสียงเพลงที่ผมได้เปิดทดสอบให้ทุกคนได้ดูไปนะครับ ผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่แนะนำให้เอามาเทียบนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยฟังในอุปกรณ์ที่ต่างกันนะครับ บางคนจะฟังจากหูฟัง บางคนฟังจากลำโพงนะครับทำให้เสียงที่ได้เนี่ยต่างกันแน่นอนนะครับ ยังไงก็ไม่เหมือนกับเสียงที่ผมได้ยินจากหูฟังตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้ดูจากสเปค แล้วก็ดูข้อมูลจากที่ผมรีวิวไปก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของการ Touch Control ต่างๆเนี่ยตัวนี้ทำได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างไวด้วย โดยตัวหูฟังเนี่ยผมเซตไว้แล้วนะครับ แตะหนึ่งครั้งเนี่ย Play Pause นะครับ เดี๋ยวผมแตะให้ดูนะ
Gentlemen, I present to you the X.
His favorite game is chess.
เห็นไหมไวเลยนะครับ
Who would ever guess? Playing with the pieces in my chest. Now he's on.
แล้วก็การแตะสองครั้งเนี่ยก็คือการเพิ่มลดเสียงนะครับ โดยทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยผมเซตไว้แล้วนะครับ ก็คือด้านขวาเนี่ยเพิ่มนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยลดนะครับ ดูนะ แตะสองครั้งลดนะครับ อ่า อันนี้เพิ่มนะครับ แตะสองครั้งทางด้านขวานะครับ อันนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเคยเจอปัญหาในบางรุ่นนะครับ แตะอยู่ด้านในนะครับ เหมือนกับจะเป็นการบีบนะครับ ทำให้เวลาเราจับเนี่ยตัวหูฟังเนี่ยมันจะหลุดง่ายนะครับ แต่แบบนี้มันเหมือนเป็นการทำให้หูฟังแน่นนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการ Touch Control นะครับ อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำไปนะครับก็คือ Sleep Mode นะครับ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะ อันนี้ผมยังไม่ได้เปิด Sleep Mode นะครับ ดูนะ ในส่วนของ Sleep Mode นะครับ ผมยังไม่ได้เปิดนะครับ อ่า นี่ผมก็เปิด Sleep Mode นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันดียังไงนะครับ อันนี้สมมุติผมเล่นเพลงไปนะ
Part. You were right here before in my arms. Now you're invisible. But the heartbreak's physical.
เห็นไหมไม่ว่ากดแค่ไหนเนี่ย มันก็ไม่หยุดเลยนะครับ โดนแค่ไหนก็ไม่หยุดนะครับ เห็นไหมไม่เล่นด้วยนะครับ โดยอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ หากใครใส่นอนหรือว่าใส่นอนฟังเพลง ใส่ตอนพักเที่ยงแล้วกลัวมือไปโดนเนี่ย โหมดนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับ สำหรับใครที่เล่นเกมนะครับ ตัวนี้เขาก็มี game mode มาให้ด้วยนะครับ เราก็เปิดแค่นี้เลยนะครับทดสอบทดสอบ นี่คือเสียงจากไมค์ของหูฟัง iSuper Sound Pro Air เสียงที่คุณได้ยินอยู่คือเสียงจากไมค์โดยตรง โดยที่ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์ใดทั้งสิ้น อันนี้จะเป็นเสียงจากไมค์ตัวนี้โดยตรงเลยนะครับ ก็ลองฟังกันดูนะครับว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง อันนี้ผมขอลองดีดนิ้วดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับข้าวครับ กับข้าว สองมือล้วงกระเป๋า สองเท้าก้าวเข้ามานะครับ อันนี้เคาะโต๊ะดูนะ พูดไปด้วยนะครับ อ่ะผมลองเงียบดูนะ แล้วก็เคาะโต๊ะ เป็นยังไงบ้างครับ เสียงที่คุณได้ยินอยู่ตอนนี้ก็ลองฟังกันดูนะครับ ลองเทียบกันดูนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวนะครับ ส่วนตัวเนี่ยมองว่าหากใครที่กำลังมองหาหูฟังคุณภาพเสียงดี เบสแน่นใส่สบายไม่อึดอัดหูฟังตัวนี้เอาอยู่เลยนะครับ โดยโหมดเสียงที่ผมชอบที่สุดนะครับ คงหนีไม่พ้น Adaptive Sound Effect นะครับ เพราะเขาจะมี technology เอ ไอ นะครับที่จะเข้ามาช่วยปรับจูนเสียงเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนะครับ โดยตอนที่ผมเทียบกับโหมดปกติเนี่ยเหมือนเขาจะมีการขัดเสียงออกมาอีกระดับหนึ่งนะครับทำให้เสียงที่เราได้ยินเนี่ยมันจะมีความคมชัดยิ่งขึ้นดูมีมิติเก็บรายละเอียดเครื่องดนตรีได้ดีนะครับ โดยเฉพาะเวลาดูหนังเนี่ยได้อรรถรสมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบหูฟังเบสแน่นๆเนี่ยตัวนี้เอาอยู่เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของโหมด อี คิว ต่างๆเนี่ยผมว่าตัวนี้ก็ทำมาได้ดีนะครับ ฟังเป็นธรรมชาตินะครับ ฟังแล้วเนี่ยไม่รู้สึกว่ามีการปรับจูนเสียงใดๆเลยนะครับ ส่วนการตัดเสียงรบกวนในโหมด Adaptive เอ เอ็น ซี นะครับ ส่วนตัวเนี่ยเท่าที่ลองคิดว่ามันไม่ได้ตัดชึบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะตัดไปประมาณ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นทำให้เวลาใส่เข้าไปเนี่ยมันไม่รู้สึกวิ่งในหูนะครับ โดยอันเนี้ยผมชอบมากๆ แล้วก็ในส่วนของการสวมใส่นะครับ เอาจริงๆนะตัวเนี้ยใส่สบายมากๆนะครับ โดยตอนแรกที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเบาๆเหมือนมันจะหลวมนะครับ แต่พอลองสะบัดแรงๆดูแล้วเนี่ยไม่หลุดนะครับ ใส่เบาสบายเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของราคานะครับสำหรับ iSuper Sound Pro Air ตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกในต้นคลิปเลยนะครับว่าเขาใช้ technology ตัดเสียงรบกวนแบบเดียวกับ AirPods สี่ เอ เอ็น ซี นะครับ แต่ราคาของตัวเนี้ยถูกกว่าถึง ห้า เท่านะครับ โดยราคาปกติณวันที่ผมถ่ายรีวิวอยู่นะครับ ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แต่แนะนำว่าใครที่สนใจนะให้กดเข้าไปดูในลิงก์ใต้คลิปก่อนนะครับ เพราะในวันที่คนดูอยู่นะครับอาจจะมีโปรหรือไม่โค้ดส่วนลดก็ได้นะครับ อาจจะถูกกว่าในวันที่ผมถ่ายรีวิวอยู่นี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็จะขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางติดตามของเพจกรรมกรไอทีด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสินค้าแบบจัดเต็มแบบละเอียดมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ส่วนสินค้าชิ้นต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ หรือใครอยากจะให้รีวิวตัวไหน ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ Enjoy